อันนี้จะเป็นลิปสติก รุ่นที่พี่ฝนไปตามหาซื้อแทบแบบว่าใช้เวลานานมากนะคะ ตอนไปญี่ปุ่นก็คือก่อนไปก็ได้ดูรีวิวนะคะ แล้วปรากฏว่าติดใจรุ่นนี้มาก เพราะว่าเห็นไหม มันจะเป็นแบบ สวยมากเลย เป็นแบบว่าขวดแก้วหรูหรา นะสวยงาม แล้วก็ นี่ ดูแปรงของเขานะคะ นี่ เห็นไหม มันมีการโค้งหักมุมเข้ากับมุม ร่องรอยริมฝีปากเรานะ ตามมุมตามขอบเนี่ยจะเข้าได้แบบ เข้ารอยเข้า รูปปากของเราทีเดียวเลย พี่ฝนดูรีวิวก็เลยไปตามหาได้มานะคะ เดี๋ยว นี่ สองสีค่ะ ได้มาสองสี แล้วรุ่นนี้ก็คือสามารถทาแล้วก็นอนได้ด้วยนะ รุ่นนี้เป็นแบบว่าบำรุง ริมฝีปากเรา แล้วก็สามารถทาแล้วก็นอนได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทาออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พี่ฝนทารองพื้นไปที่ เนื้อที่ผิวริมฝีปากแล้วนะคะ เพราะว่าพี่ฝนเป็นคนที่สีริมฝีปากที่สีเข้มนะ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยทาด้วย สีนี้ไปแล้ว นะคะ นี่ ก็ เหมือนเราทาลิปมันปกติ บ้านเราเลย ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไร รู้สึกว่ามีสีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสีนี้นะ อันนี้คือสีเข้มแล้วนะคะ ดูจากกล้องมันจะออกสีส้มเนาะ แต่ว่าจากขวดจริงมันจะออกสีโอรสนะคะ พี่ฝนจะแค่เอาสีให้ดูเฉยๆว่าทาออกมาแล้วจะออกมาสีอะไรนะ
สวย
ไม่มีสีเลยค่ะ ไม่ออกสีแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะ ผิดหวังมากเลย แต่ก็โอเคค่ะ ได้ใช้ของ ญี่ปุ่นนะคะ ได้ใช้ของนอกค่ะ เหนื่อยตามหามาแล้ว ได้ใช้แล้ว สมหวังแล้ว แล้วก็ได้ทาแล้วค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตก็ได้ทาของญี่ปุ่นแล้วนะคะ ก็เรียกว่าถึงญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม ก็อันนี้ก็เหมาะสำหรับญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเหมาะกับคนญี่ปุ่นเพราะเขาอากาศเย็น แต่ไม่ได้เหมาะกับเรา อาจเฉพาะรุ่นนี้นะคะ พี่ฝนจะบอกว่าพี่ฝนมาตามหาซื้อในเมืองไทยแล้ว ขายไม่ดีค่ะ <laughs> แต่ถ้าใครที่แบบว่าหลงรักในยี่ห้อนี้ ด้วยลักษณะที่ว่าบำรุงผิวปากเรา บำรุงผิวที่ริมฝีปากเราก็ ยินดีด้วยค่ะ สมหวังแล้วนะคะ เพราะว่ามีความมันชุ่มชื้น มากๆเลยสำหรับคนที่อยู่นอนห้องแอร์ตลอดเวลาติด ความเย็นของแอร์ตลอดเวลารุ่นนี้เหมาะมากเลย แต่ไม่เหมาะกับพี่ฝนค่ะ เพราะมัน <laughs> เยอะมากค่ะ โอเค